โอเค ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแนว horrorrpg กันอีกครั้งนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Silent Dream นั่นเองนะครับผมก็เกมนี้เป็นเกมใน Steam เนาะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ อ่าคนที่หายตัวไปนะครับ แล้วเราจะได้เล่นเป็นอ่าตำรวจคนหนึ่งนะครับ ที่มาทำการสืบคดีนี้นะฮะเกมนี้จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับ เขาก็มีคำเตือนด้วยนะครับว่าให้อ่า อ่าระวังนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่ามีภาพ เขาใช้ภาพในการบรรยายเนาะ อ่าโอเคนี่ก็เป็น วิธีการควบคุมนะครับ อ่า Z X แล้วก็อะไรสักอย่างนะครับตะกี้ดูไม่ทัน โอเคอ๋อเป็นฉากงี้นะครับ ไป อ่าไปสู่ ไปสู่ข้างในเหรอแล้วก็ไม่ ป่าแห่งความฝัน ที่นั่นมัน มันเอ่อเรียกว่าไงดีเหมือนไม่มีอยู่จริงเหรอครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้าไปในป่านั้นแล้วก็ เอ่ออ๋อจะหายตัวไปนะครับคนที่เข้าไปในป่าจะหายตัวไป แต่ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกับฝันอะไรหรือเปล่าเนาะเพราะอย่างที่บอกเกมมัน มันชื่อมันชื่อ Silent Dream อะครับอันนี้ อันนี้ผมก็ดูแค่เนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับไม่ได้ไปดูมาว่าเกมนี้มันมี อ่าเรียกว่าไงดีเบื้องหลังมาเป็นยังไงนะครับ ตำรวจก็กำลังค้นหาคนที่หายตัวไป แต่มันก็ ไม่ว่าจะค้นหายังไงนะครับ มันก็เหมือนกับตำรวจมันก็หายไปด้วยเหรอ มีเคสต่างๆมากมายเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตำรวจคนหนึ่งที่ อ่าไม่ได้ ไม่ได้อะไรอะไม่เข้าใจมันเหรอครับก็เลยไปทำการสืบสวนดู และชื่อของเขาก็คือ อ่า อ๋อนี่คือชื่ออันนี้ใช่ไหมเฮ้ยทำไมฟอนต์มันดูห่างๆกันจังอะ ยูโตะนะครับยูโตะคิซารากินะครับ นายตำรวจยูโตะคิราสกิโอเคได้มา โอเคมาแล้วนะครับ นี่สินะป่าแห่งความฝัน ฉันเดินเข้าไปในป่านั้น ฉันรู้สึกว่าตอนที่ฉันเข้าไปอะฉันอาจจะไม่ได้ออกมาแล้ว แต่ว่าป่าเนี้ยมันเต็มไปด้วยหมอก มัน มันก็ดูเหมือนจะปกตินะแต่มัน มันป่ามันดูอะไรอะป่ามันดูรอ่า มันดูแบบ นิดเดียวอะครับมันดูแบบเล็กนิดเดียวอะป่ามันไม่ได้เยอะอะครับ ทำไมคนถึงไม่สามารถกลับมาได้นะทั้งๆที่ป่ามันก็มีขนาดแค่เนี้ยฉันไม่เข้าใจเลย หลายสิ่งหลายอย่างก็เข้ามาในหัวของฉัน เป็นข้อสงสัยต่างๆนานา ใครคนหนึ่งที่หายตัวไปในป่าและ อ่า ผู้คนก็ ต้องการตัวเขา ต้องการจะค้นหาเขา ฉันแค่จำไว้ว่าตำรวจต้องทำอย่างนั้น มีหน้าที่ต้องทำอย่างนั้น แต่มีบางอย่างที่ไม่ ที่ฉันไม่เข้าใจ ใครเป็นคนทำสิ่งนี้กันนะ น่าจะหมายถึงที่ทำให้อันนี้เหรอครับ อันนี้อะไรอะ Unseasonably Blooming Flower and Tree ดอกไม้และต้นไม้เหรอครับ หมอก แล้วก็ปริศนาบางอย่าง Damage พวกมันทำให้ผมของฉันเป็นสีขาว เอาล่ะ อย่างแรกเลย ก็ลองค้นหาดูก่อนแล้วกันนะ โอเค ได้ โอ้โฮ เกมนี้ เกมนี้มืดมากนะครับ เดี๋ยวผมปรับแสงหน้าจอหน่อยดีกว่า คือผมปรับแบบว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจอนะครับ แทบมองไม่เห็นเลยอะ ถ้าในคลิปมืดด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ โอเค ต้องเดินสำรวจก่อนเนาะ มันมีไฟฉายอะไรไหมอะ? เสียงอะไรวะ นั่นเสียงอะไรอะ เหมือนเป็นเสียง อะ เสียงกระดิ่งเหรอ? เหมือนมันมาจากข้างบนเนาะ เดี๋ยวเราดูให้หมดก่อนนะครับ โอ้โฮ แล้ว เออ มันก็ ก็ดูเป็น อุ๊ย ๆ เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงมันดังขึ้นวะ เอ่อ เอาไงดีอะ เช็กทีละส่วนก่อนก็ได้อะ ตรงนี้ก่อน อันนี้เหมือนเป็นรถตู้เหรอครับ? เอ่อ มันดู มันดูนี้ได้ไหมเนี่ยว่ามันกดอะไรได้บ้าง ตะกี้ผมดูไม่ทันน่ะ เอ่อ อ้าว อ๋อ ผมนึกว่าตัวละครมันหันเอง โอเค กด Shift วิ่งได้ด้วยนะครับ อาจจะมีวิ่ง <chuckles> อาจจะมีวิ่งหนีผีก็ได้นะเนี่ย โอเค งั้นข้างบนนี่ล่ะ อะ ตรงนี้มี อันนั้น นั่นกล่องแล้วก็อะไรอะ เอ่อ นี่มัน Red Spider Lily นี่นา แต่ว่ามันจะไม่ มันจะไม่บานในฤดูนี้ไม่ใช่เหรอ? มันมีบางอย่างกำลัง กำลังมาทางนี้ด้วย ลองไปดูใกล้ๆดีกว่า อันนี้คืออะไรอะ อุ๊ย โอเค หมานะครับ ทำไม ทำไมนายถึงมาอยู่ในที่แบบนี้เนี่ย นายหลงทางเหมือน นายหลงทางงั้นเหรอ? ไม่ไปไหนด้วยนะครับ ลองดูกล่องนี้สิ ฉันควรจะเปิดกล่องนี้ไหม <coughs> กับ ไม่ หยุดดีกว่า ไม่ทำดีกว่านะครับ เอ่อ มันเหมือนกับว่ามี กล่องนี้มันเต็มไปด้วยแบบพลังงานบางอย่างนะครับ งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมว่ามันต้อง อาจจะเป็นเหมือน เหมือน Misao ก็ได้นะครับ ทำให้เราสงสัยแล้วเราก็ตายเปล่า อ่า ลองดูนะครับ เปิดมาดู อ้าว เอ่อ มีกุญแจอยู่ในกล่อง แต่มันดูเป็นกุญแจเก่ามากเลยนะ ทำไมมันถึงมาไว้ในกล่องไม้อย่างงี้นะ เอามาก่อนก็แล้วกันครับ อ้าว ทำไมหมามันขยับมา ทำไมถึงมองฉันอย่างนั้นล่ะ เอ่อ ฉันขอโทษทีนะ แต่ว่ามันไม่พอใจที่เราขโมยของเหรอ เอ๊ย ไม่ใช่ขโมยของ เอา เอากุญแจไปเหรอ อ่า ฉันช่วยอะไรนายไม่ได้นะ จะพามาด้วยดีไหม หรือว่ายังไงดี อา เอามาด้วยแล้วกัน โอเค งั้นก็ ก็มาหยุด ก็ตามมาแล้วกันนะ อันนี้ตั้งชื่อนะครับ โอเค ชื่ออะไรดีวะ ชื่อหมาเหรอ ชื่อป๊อปแล้วกัน <chuckles> นึกอะไรไม่ออกนะครับ โอเค ไปกันเลยไหมป๊อป โอเค ได้เพื่อนร่วมทาง อ้าว อ๋อ เข้ามาอยู่ในนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะ มันจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องเปล่านะ แต่ผมว่ามันน่าจะส่งผลอยู่แหละ ไม่งั้นมันไม่ให้เรามากดตรงนี้หรอกครับ อ้าว นั่น อ้าว นั่นคนเหรอ อ้าว นั่นคนเหรอ ผมนึกว่าอะไรขวางทางอยู่ เอ่อ คุณผู้หญิงครับ ที่ป่าตรงนี้มานี่นะ ถ้าคุณจะ ถ้าคุณจะกลับบ้านแล้วก็นะ ผมไปส่งคุณได้นะ เฮ้ย ๆ ๆ ถ้าคุณเข้าไปแล้วก็ ผมจะไม่ต้องใช้กำลังกับคุณนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องกลับบ้านได้แล้ว อันนี้เราก็ตะโกนนะครับ เฮ้ย เอ่อ <coughs> เอ่อ เรียกว่าไงดี <coughs> คุ คุกเข่าลงกับพื้น แล้วก็เอามือไว้บนหัว ไม่ฟังเลยครับ ผมจะเตือนคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะ ผมบอกให้คุณคุกเข่า แล้วก็วางมือไว้บนหัว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อ่า Let's go after him right now โอเค ให้ตามไปนะครับ ไปไหนแล้วอะ หรือว่าตรงนี้เป็นเพราะอย่างงี้วะ คนมันเลยหลงทางกันน่ะ อา เซฟก่อนแล้วกัน เสียงระฆังนี่ก็ยังดัง นี่ไง บ้าเอ๊ย ฉันพลาดอีกแล้ว อ่า ไม่ตอบอะไรมาเลยอะ บางทีฉันไม่คิดว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นมนุษย์ก็ได้นะ อันนี้ปะ ไอ้รถ รถเมล์อีกเหรอครับ เอ่อ ไม่มีอะไรใช่ไหมแถวนี้ วิ่งดูให้หมดก่อนอะ เอ่อ เมื่อกี้มันเดินขึ้นไปตรงนี้ โอเค อันนี้คืออะไรอะ ฉันก็ตามผู้หญิงคนนั้นไป ฉันก็รู้สึกว่า อ้าว รู้สึกว่าวูบเหรอ มัน ทุกอย่างมันดูเบลอไปหมดเลย แล้วป๊อปก็ อ่า เห่าเรียกให้ฉันตื่น ฉันยังคงเดินต่อไปในป่า แต่ใจของฉันก็รู้สึกว่ามันแปลกๆ แล้วหลังจากเดินมาไม่นาน ฉันก็เจอกับบางสิ่งบางอย่างในป่า อะไรอะ It was all shy อะไรอะ เจอของอะไรบางอย่างเหรอ อ้าว อ๋อ เหมือนเป็นแบบศาลเจ้า อะไรอย่างงี้เหรอ? อันนี้มันเหมือนหน้าปกเกมเลยเปล่าเนี่ย ไปฝั่งนี้ได้เปล่า? ไม่ได้ น่าจะต้องขึ้นไปนะครับ แล้ว โอ้โฮ เอ่อ นี่มันศาลเจ้างั้นเหรอ? ฉันไม่เคยเห็นใน ฉันไม่เคย ฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้เลยนอกจากใน Textbook อ่า ภาพ Textbook อะนะ แล้วก็ไม่คิดด้วยว่ามันจะอยู่ในที่แห่งนี้นะครับ โอเค ลองไปดูแล้วกัน เราต้องหาคนที่หายไป บางทีพวกเขาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ อะ อะไรกันน่ะ เสียงนั่นมัน อะไรเหรอ ทำไม ทำไมมันทำหน้าตกใจอย่างงั้นน่ะ มี มีบางอย่างผิดปกติไป โอ๊ย What the Game over คือ อ๋อ คือให้กูวิ่งใช่ไหม โอ้โฮ แล้วก็ไม่บอกกันดี ๆ ปัดโธ่ โอ้โฮ แล้วเดิน อ๋อ โอเค เดินไม่ไกล แล้ว jump scare ก็ดันเป็นแบบเงียบ ๆ ด้วยนะครับ มาอย่างไว โอเค กูต้องมา ด <chuckles> กูก็ต้องมาเดินตรงนี้ใหม่ ได้ ๆ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมกด Shift แล้วก็วิ่งขึ้นอย่างเดียวเลย ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีอยู่ที่มันไม่ได้ jump แบบว่ามีเสียงดังนะ ถ้า jump ดังแล้วไม่พอ มันชอบ ชอบมาแบบเงียบ ๆ แบบไม่ให้ส่ง ไม่ให้เสียง แล้วมาตู้มทีเดียวนี่ก็น่ากลัวเหมือนกัน โอเค มา ๆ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  กด Shift ค้างไว้แล้ว ไปเลย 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 อะ ทันไหมวะ ทันแหละ อ้าว อะไรวะ เอาใหม่ ทำไมผมวิ่งไม่ทัน เอ่อ หรือว่ามีอะไรต้องใช้ไหมอะ มัน อันนี้ Command Remember นี่คืออะไร Always Dash เออ Always Dash เลยดีกว่า ผมจะได้เดินเข้าไปในศาลเลยนะครับ ไป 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 ไปเลย ไปเลย ไม่ต้องสนแล้ว ไม่ต้องสน วิ่งเข้าไป โอเค อ๋อ นี่ไงกุญแจ โอ้โฮ ถ้าไม่ใช้นี่ <chuckles> ไม่ใช้ทีนี่ เอ๊ย ไม่ได้เอามานี่เรียบร้อยเลยนะครับ เอ๊อะ อะไรกันเนี่ย ฉัน ฉันต้องไม่ ฉันต้องไม่ให้ไอ้ ไอ้บ้านั่นเข้ามาด้านใน ต้องเป็นเพราะไอ้บ้านั่นแน่เลยที่ทำให้คนหายตัวไป แต่ว่าฉันจะทำ มันไม่น่าจะทำด้วยตัวคนเดียวได้นะ แล้วข้างหลังนั่นคืออะไรอะ มัน map ไอ้ map แบบเกมมันค่อนข้างมืดนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ เอาล่ะ ลองไป ไปที่เมืองดีกว่า แล้วก็ให้คนมา ให้คนมาช่วย โอเค แต่ทางออกมันจะมีอยู่ไหมอะ? ดูจาก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ขนาดของศาลเจ้าแล้วเนี่ย มันก็นะ ที่ฉันเห็นจากข้างนอกมันก็ Narrow inside เหรอ คือมัน มันอันนี้เหรอครับ บางอย่างไม่ถูกต้อง ต้องลองค้นหาอะไรบางอย่าง นี่ไง ค้นหาอะไรบางอย่างเนี่ย กระจกเหรอ? อ้าว ไม่เห็นตัวเองในกระจก เอาแล้วไง แล้วนี่ถ้าออกไปนี่ก็ไอ้เวรนั่นก็รออยู่ใช่ไหม <chuckles> อะ งั้นก็ ต้องกดดูแหละครับนะ อะ เป็นไง Chapter ที่ หนึ่ง Entry นะครับ อันนี้คือเข้า Chapter แรก โอ้โฮ เออ นี่มัน มันอันนี้มากเลยอะ มัน มันแปลก ๆ มากเลย โอ้โฮ แต่ดูข้างใน อ้าว เดี๋ยว ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย? น่าจะเกี่ยวกับฝันจริงแล้วแหละครับผมว่า เพราะว่าก่อนหน้านี้กดดู พอหลังจากส่องกระจกไปดี ๆ ปุ๊บ มัน มันโผล่มาที่นี้เลยนะครับ ทุกคนหายไปแบบ ทุกคนที่หายไปเป็นแบบนี้สินะ พอเจออย่างงี้สินะ ทางนี่มัน เอ่อ มันอยู่ตรงนี้เหรอ ถ้าเดินไป บางที อ่า ฉันอาจจะเจอคนที่หายไปเหรอ? ฮะ What the หมาพูดได้ ถ้านายไปคนเดียวนายก็จะตาย ฮะ นั่นใครน่ะ? โอเค หมา โอ้โฮ หมาพูดได้นะครับ ฉันก็เป็นคน ฉันเป็นคนบอกนายแหละว่าไม่ให้ไปอะ ตกใจเลยนะครับ เอ่อ ป๊อป ทำไมนายถึงพูดภาษาคนได้เนี่ย? แน่นอนว่าฉัน อ้าว ตายไปแล้วนะครับ เป็นวิญญาณ ฉันไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นแหละ แต่ฉันอันนี้อยู่ใช่ไหม ฉันยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม? บางคน เอ่อ มีใครบางคนได้เปิดประตูนรก แล้วก็ทำให้นายอะอยู่ในกับดักนี้ กับดักแห่งความตาย หากพวกเขามาถึงแล้วก็จะตายเลยอะนะ มันเป็นเส้นทางของเลือดเหรอครับ? แต่นายอะจะไม่ตายง่าย ๆ หรอกน่า This is second time โอกาสที่ สอง เหรอ? มันคืออะไรกันเนี่ย อ่า เส้นทางของ เส้นทางแห่งเลือดเนี่ย แล้วก็โอกาสที่ สอง มัน ฉันไม่รู้เนี่ยว่านายพูดอะไรอยู่เนี่ย มัน เรื่องมันค่อนข้างยาวอะนะ ฉันจะบอกนายก็ต่อเมื่อ อ่า อะไรอะ I borrow this body for why and most of all because it's dangerous คือเหมือนกับว่าจะบอกก็ต่อเมื่อเรา I see you อะไรอะ borrow body มันเหมือนพูดถึงร่างกายอะไรบางอย่างอยู่นะครับ แล้วก็ทุกอย่างมันอันตราย พวกเขาจะมาที่นี่แล้ว รีบออกจากที่นี่ ใครอะ ใครจะมา โอ้ อ เดี๋ยวนะ มีเวลาจำกัดด้วย คือให้วิ่งเหรอ แล้วก็อะไรอะ ห้า Dreamy Marble Chocolate Bar แล้วก็ หนึ่ง Camera อ่า กล้องแบต คืออะไรวะ Dreamy Marble นะครับ When a Wanderer is close to die enter the A key เมื่อ Wanderer อะไรอะ จะตายเหรอครับ ให้ไปที่ A key You can stop the Wanderer สิบ อ๋อ หยุด หยุดมันได้ สิบ วินะครับ เอ่อ วิญญาณที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ วิญญาณเร่ร่อนเหรอครับ Go down to level ไม่เข้าใจนะครับว่าคืออะไรอะ อ๋อ นั่นมันคือของที่เอาไว้หยุดมันใช่ไหม ส่วน chocolate bar ก็ เอ่อ อันนี้ไว้ใช้กับ Wanderer นะครับ พวกวิญญาณเร่ร่อนตัวที่มันเล็กอะครับ แล้วก็ใช้เพื่อ Recover Stamina ได้ด้วยเหรอ? ส่วนกล้องของแบตเตอรี่ก็ On the อ๋อ มีเวลาทุก ๆ ห้า นาที แล้วก็หลังจาก ยี่สิบ นาทีเกมก็จะโอเวอร์ โอ้โฮ ต้อง ต้องให้แบตไม่หมดด้วย แล้วก็ O Amulet ไอเทมนี้ไว้ By defeat when a wanderer catch you อันนี้จะไม่ตายนะครับ ทำให้เราไม่ตาย โอ้โฮ ทุก chapter have locket ส เอ่อ location ถ้าคุณซ่อน Wanderer ก็จะไม่สนใจเหรอครับ โอ๊ย ตกใจไอ้ป๊อป หยุดก่อน อ๋อ นั่นใช่ไหม Wanderer ไอ้พวกวิญญาณเร่ร่อนนะครับ ฉันมั่นใจเลย มันต้อง มันพาฉันมาที่นี่แน่ ๆ นายเห็นเขาแล้วใช่ไหมล่ะ? จาก Common Sense นะ เอ่อ มันจะเดินอะไรอะ เดิน เดิน มันไม่มีอะไรอะ Haircut ไม่มี <chuckles> ไม่มี มัน คืออะไรวะ Haircut นี่ไม่มั่นใจนะครับ แต่มัน เมื่อกี้มันเหมือน มันไม่มีหัวเปล่า เออ ไม่มีหัว อะไรกันเนี่ย ทำไมมัน ทำไมนายถึงเป็น อ่า เป็น ทำไมถึงคิดอย่างงั้นล่ะ เออ เอ่อ ขอโทษทีนะ อืม มันมีเรื่อง มันมีเรื่องเล่าอยู่อะ จะลองฟังดูไหม อะ ฟังดูก็ได้ครับ ไม่เสียหายอะไร พวกเขาก็อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ เป็นครอบครัว อยู่กับ อยู่กับ อ่า เรียกว่าไงดี สอง มีเป็นครอบครัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี สอง คน มีเด็ก สอง คน อันนี้ก็คือเคยเป็นคนในครอบครัวมาก่อนเหรอ ไอ้ป๊อปเนี่ย ครอบครัวเราค่อนข้างจะยากจน ทุกวันต้องเดินออกไปที่บ้านอื่นเพื่อที่จะขออาหาร ขอของกินนะครับ และจากนั้นวันหนึ่ง เด็กคนนั้นที่ไม่ชอบอะไรอย่างงี้ เกลียดชีวิตแบบนี้นะครับ ก็เลยทิ้ง พ่อกับแม่ไปนะครับ แล้วก็พี่นะครับ พี่สาว ทิ้งไว้ที่บ้าน เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในเมือง เขามีเงิน ไม่ได้คิด แต่เขาไม่ได้คิดถึงเลยว่า ครอบครัวของเขากำลังจะอดตาย มันก็ สอง ปีมาแล้วอะนะ เขาก็กลับไป อ่า เขากลับที่ อ่า เรียกว่าไงดีนะ กลับไปที่เมืองอะครับ บ้านก็ อ่า เรียบร้อยนะครับ อยู่ในสภาพถูกทิ้งร้างนะครับ คนน่าจะไม่ไหวกันนะครับ เขาก็กลับบ้าน เขาได้ พอเขารู้เขาก็กลับบ้านนะครับ แต่ทุกคนก็ตายไปแล้วนะครับ แต่นายบอกว่า นายมีเด็ก สอง คนไม่ใช่เหรอ? เขาก็คือ Shaman ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเขามี พ อ่า พลังหรือว่าอะไร Drug to death เกี่ยวกับความตายนั่นแหละนะครับ แล้วก็มันก็กลายเป็น Force The Man White Test คือยังไงอะ ไอ้ตัวตะกี้เหรอ? ฉันก็ ฉันแค่ อ่า Leave you with bone ฉันจะ อ่า เรียกว่าไงดี ปล่อย ปล่อยนายไว้กับ โอ้โฮ เดี๋ยว ๆ ๆ กล้อง กล้อง กล้องมันจะอันนี้นี่หว่า มัน อ่า เราอ่านนานไม่ได้นะครับ ถ้าอ่านนานแล้วไอ้แบตตรงนั้นมันยังลดเลยอะ เวลาก็ลดลงด้วย มันลด มันลดลงเอง นี่ขนาดกูอันนี้นะเว้ย The people Classic เกี่ยวกับอะไรไม่รู้แหละครับ ตอนนี้ต้องข้ามแล้ว มันอยู่นานไม่ได้นะครับ ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่สนแล้ว คนฆ่าเขา แล้วหมู่บ้านนั้นก็อันนี้ไป เหมือนกับว่าไอ้ น่าจะหมายถึงไอ้คนนั่นแหละนะครับ ที่มันทิ้งครอบครัวไปอะ สุดท้ายก็โดนฆ่ามั้ง ต้องกดข้ามแล้วครับ ข้าม ๆ ๆ เขาโกรธมาก ฉันหมายถึงว่าถ้า ถ้าออกห่าง ถ้าอยู่กับฉันแล้วก็เขาก็จะ เซนซิทิฟ อะไรสักอย่าง โอเค เอ่อ รีบเช็กครับ รีบเช็ก มีกล่อง กล่อง กล่องมีอะไรอะ มีของ เอา เอามาเลย อะไรไม่รู้แหละครับ โอ๊ย ใจเสียงระเบิด ไม่มีของ อ้าว ๆ เฮ้ย เดี๋ยว What ทำไม เกิดอะไรขึ้น คืออะไร คืออะไรอะ โอ๊ย ๆ โอ้โฮ โอ้โฮ ผีออกมาข้างหลังครับ กระจกข้างหลัง อ๋อ มัน ตะกี้นี่คืออันนี้ใช่ไหม Spawn ใช่ไหม ผีออกมาจากกระจกนะครับ แล้ว อื้อฮือ ทำอะไรไม่ถูกเลยทีนี้ โอเค เดินได้แล้ว ในนี้มีของอะไร ค้น ค้น โอเค ก กุญแจอะไรไม่รู้นะครับ เอ่อ ไปไหนต่อดี เราเซฟได้ไหม อ๋อ โอเค เราเซฟระหว่างเกมได้ โอเค แล้วก็เรามีของคือ พวกนี้ อะไรไม่รู้แหละนะครับ ไว้ก่อนแล้วกัน เอ่อ กล่องเปิดให้หมดอะ กุญแจอะไรไม่รู้ ค้น ค้น ไม่มีของอะไรแล้วใช่ไหมในห้องนี้ โอเค เวลาก็เหลือน้อยจัด ๆ เลย โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว หรือว่ามันมีอีกวะ อันนี้ไม่มีอะไรนะ โอเคนะ โอ้โฮ แล้วเสียงเพลงแม่งกดดันมาก เฮ้ย ๆ ๆ โอ้โฮ กดอันนี้ อันนี้คืออะไรอะ I'm not sick เอ๊ย โดน ไอ้พวกวิญญาณเร่ร่อนคือไอ้พวกนี้ใช่ไหม มันจะเอา มันเอา ไม่ โอเค มันนึกว่ามันเอา อันนี้ อันนี้ตู้ อ๋อ โอเค อันนี้เอาไว้ซ่อนนะครับ โอเค เราจำไว้มีตู้ตรงนี้ โอเค ไปใช้กุญแจ ไป ๆ ๆ ของ ของ ได้อะไรเดี๋ยวค่อยดูนะครับ เราเก็บอันนี้ก่อน มีลูกตาขึ้นมาด้วยตะกี้ เฮ้ย ไปแล้ว ล็อก ชิบเป่งแล้วล็อก ในห้องนี้มีอะไรที่ผมไม่ได้ดูอีกไหม ดูให้หมดเลยแล้วกัน กดทุกส่วนอะ เดี๋ยว ๆ ๆ ข้างหลัง เฮ้ย ๆ ไอ้เวรนี่มา โอ๊ย ผี อุ โอเค เดอะ อันนี้หายไปนะครับ โอเค มันเป็นไว้ช่วยชีวิตเรา โอเค เข้าใจวิธีอันนี้แล้ว แต่มันจำกัดเวลาด้วย ผีมาอีกแล้ว ผีผู้หญิง เดี๋ยว ๆ ๆ ผีผู้หญิงนี่ มันไม่ได้พูดถึงเลยนะว่าทำไงอะ อันนี้ อันนี้แม่งต้องมีของอีก หา หา มีอะไรอีก มีอะไรอีก ดูให้หมด ดูให้หมด โอ้โฮ ผีอยู่ข้างล่าง โอเค ๆ โอเค ได้กุญแจเล็กมา แจเล็กก็ เอ๊ย อย่ามาตรงนี้ได้ไหม อย่ามาตรงนี้ได้ไหม ไปตรงนี้ก่อน อันนี้ไปไหน อ้าว อย่าจอมืด เดี๋ยว มีผีอีกตัวนึงอีก โอ้ my god มีผีกี่ตัววะเนี่ย ไม่ ไม่อ่านแล้วครับว่าพูดอะไร ไม่อ่านแล้ว หรือว่ามันมี เดี๋ยว ถ้าไม่มีวิธีรับมือนี่กูชิบหายเลยเนี่ย โอเค ให้ตามไป ไม่ตามแล้ว กูไม่ตามแล้ว ยืนนิ่งอย่างงี้กูไม่ตามแล้ว หรือว่า หรือว่าต้องตามไปวะ อ่า ไม่รู้แหละ กู save ก่อน save ก่อน โอเค อ่ะ ยังไงต่อ เออ เดี๋ยวก่อน ชาแมน จะทำอะไรกูไหมอะ อย่านะ คิ อ่า ฉันบอกให้เธอรอก่อนไง คิโยโตะ เอ้ย คิโยโกะนะครับ อ่า คุณ คุณสุนัขจิ้งจอก <chuckles> อันนี้คือรู้จักกันเหรอ? มันนานแค่ไหนแล้วเนี่ยที่เธอวางแผนทำอย่างเงี้ย เราไม่รู้อะนะ แต่ว่าบางทีก็เพื่อจะล้างแค้นอะ งั้นก็หมายความว่า อ่า ทางสายเลือดอะเหรอ? ทำไมถึงอยู่ที่นี่ล่ะ ทำไม ทำไมถึงกลายเป็น อ๋อ ทำไมถึงกลายเป็นอันนี้เหรอ สุนัขเหรอครับ แล้วก็ทำไม ทำไมถึงอยู่ที่นี่ เอ่อ ก็พอดีว่ามีเจ้า อ่า อ๋อ จะช่วยนะครับ บอกว่าเรา อ่า เราเนี่ยมีคนนี้มาแล้วก็จะช่วย เขาจะไม่ให้อภัยคุณหรอกนะ คิโยโกะ ฉันรู้สึกว่าเธอกำลังจะโกรธแล้วล่ะ She cut off my entail โอ้ ถ้าเธอต้องการจะจบทุกอย่างแล้วก็ The sea I wanted คือยังไงอะ ฉันทำทุกอย่างจบ ฉันทำให้ทุกอย่างมันพังเหรอ Get off my sight Missing people โอเคครับ ทุกคนที่หายตัวไปในป่าไม่ได้ตายนะฮะ โอเค ต้องโฟกัสข้างหน้านี้ก่อน แล้วผีตรงนั้นจะมา อ้าว โอเค รอบนี้แบตเต็มเลยนะฮะ แล้วเห็นนะข้างบนเมื่อกี้ ใครเดิน อ๋อ ไอ้วิญญาณเล็กพวกนี้ช่างหัวมันฮะ อันนี้เปิดได้ไหม โอเค เปิดได้แล้ว เออ ปิดไว้ดีกว่า เดี๋ยวไอ้เวรนั่นมา โอเค ปิดประตู โอเค ช็อกโกแลตบาร์ เปิดมาให้หมด เปิดมา สำรวจให้หมดฮะ ข้างบนมีวิญญาณนั่นอีกอะ โอเค โอเค โอ้ อ๋อ ไอ้ลูกตานี่คือยิ่งกดแล้วมันจะยิ่งมาเหรอ? กดได้ สาม ครั้งนะครับ โอเค เข้าใจแล้วว่าที่ยิ่งตายเพราะอะไร <laughs> อ่า โอเค งั้นก็ต้อง เดี๋ยว ๆ ๆ กูจะไปซ่อนไหนดีวะ เอ๊ย ๆ ๆ เราเปิดประตูแล้วก็จุ๊กข้างเตียง ไม่ได้เตียงแม่งบังไม่ได้ body block ไม่ได้อีก เปิด เปิดล่อ อ้าว เฮ้ย ๆ กูวิ่งหลบ วิ่ง เออ Game over รอบที่เท่าไรไม่รู้แล้วนะครับ โอเค อ่า ก็เป็นว่าสำหรับเกม Silent Dream ผมว่า part นี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ กูอยู่ save ไหนแล้ววะตะกี้ <chuckles> โอเค พอจะรู้ อ่า ระบบของเกมแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า อ่า เนื้อเรื่องอาจจะงงนิดหนึ่งนะครับ พอดีผมไม่ทันไปอะ กลัวไอ้เวลาตรงนั้นก็ใกล้จะหมดด้วยนะครับ อ่า งั้นก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาต่อกันนะครับ โอเค ไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับเกมนี้ บ๊ายบาย